ลงให้ฟังครับผม เพลงไหนเล่นได้เล่นนะ เพลงไหนเล่นไม่ได้ก็จะไม่ได้เล่นครับผม ขอบคุณโมมิวฮะ ดูบาดู โอ้ ขอบคุณหัวใจรูปช้างครับ60ดอกกุหลาบ เฮ้ยเข้ามาแนะนำตัวกันได้นะครับ เข้ามาคุยกันนะ ขอบคุณคุณนาแก้วครับ เหมือน background เกมแบบ background เกมอะไรล่ะ BG background เกมใช่ใช่ครับ มันคือ background เกมครับ เป็นเกมที่ผมแบบชอบมากๆเกมหนึ่ง ที่ทุกเช้าวันหยุดจะต้องตื่นมาเล่นมันตั้งแต่แบบ6 โมงเช้า มานานหรือยังครับเพิ่งมาครับ นั่นก็คือ The Sims ครับผม แล้วโหลดได้หรือยังยังไม่ได้โหลดต่อเลยครับยังไม่ได้โหลดต่อเลย แรงจูงใจในการตื่นเช้าสินะใช่มันเป็นเกมที่เปิดโลกผมมากๆตอนนั้น จากแบบ นานๆทีเด็กได้ซื้อแผ่นเกมทีอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ อะไรโดนใจไม่รู้ให้หยิบเกมนั้นมาแล้วมาลองเล่นมันคืนแรกแล้วรู้สึกว่ามันสนุกมากแต่ต้องไปนอนแล้วอ่ะ เราต้องตื่นเช้าแบบต้อง รีบตื่นเช้าขึ้นมาเล่นมันอ่ะ จำได้ว่าตอนนั้นถ้าจำไม่ผิด ผมซนจนเกิดอุบัติเหตุด้วยครับที่แบบ มีดเข้าตรงมือ แล้วต้องแบบใส่เป็นเฟือกอ่อนนิ้วที่มือ ดื้อจำได้ว่าตอนนั้นพอมันเริ่มหายดีแล้วก็เล่น เฮ้ยคชาบราเธอร์สวัสดีสวัสดีอาฟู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  เคยเล่นเดียโบจะจบเกมเลย ก็เคยเล่นเหมือนกันครับ PK ไหมครับ อ้าว มันทำยังไงล่ะ ทำไม่เป็นแฮะ จำได้เคยติด Ragnarok Ragnarok ผมก็ติดเหมือนกัน กดยังไงครับ PK โอไฮโอ ทำไมไม่นัดกันมาก่อนไม่รู้ไง เกิดอะไรขึ้น ถึงเกมไหนแล้วนะ Ragnarok ก็ติดครับจำได้ว่า ตอนนั้นไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มี PC เป็นของตัวเอง แล้วเคยไปเล่นบ้านลูกพี่ลูกน้องที่ต่างจังหวัดครับ แล้วแบบว้าวชอบมาก การที่แบบ โนวิดน้อยๆตัวหนึ่งจะเก็บเลเวลจากเลเวล1ไปถึงเลเวล10เพื่อเปลี่ยนอาชีพได้มันยากมากตอนนั้น มามิจังขอบคุณครับ ขอลองแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยชู อืม บาเทอร์หายไปแล้ว โอ้มีช่องมาจริงๆด้วยแต่ยังไม่ใช้อ่ะขอปิดก่อนได้ไหมปิดยังไงอ่ะปิดยังไงวะปิดดิช้า RN Multi-Guest เย็บชื่อโอเค มันเต็มจอไปมันขึ้น multi-guest ไงครับเวลา multi-guest ก็จะอย่างนั้นแหละ นัสเวียขอบคุณครับ ผู้จัดการกับกาดไปไหนวันนี้ผู้จัดการกับกาด อยู่ชั้นบนครับผมอยู่ข้างล่างครับ เย้ สวัสดีทุกคนนะฮะ มาคุยกันก่อนคุยกันก่อน ปั๊บปั๊บ ปั๊บขอบคุณพี่เจี๊ยบฮะ เหมือนมันทำเป็นแบบโทรคุยก็ได้นะ เป็นช่องเล็กแบบไม่เห็นหน้า อันนี้ผมต้องขออภัยจริงๆเลยครับพอดีผมแบบ ผมทำใน PC อะ โหลด TikTok Live Studio มาครับแล้วก็ลองใช้ดู หาหนูทดลองสักคนไหม เดี๋ยวค่อยดีกว่าเดี๋ยวค่อยดีกว่า ตวีหวัดดีฮะ What is this? I see. โฮสต์มือใหม่ขออภัยด้วยนะฮะไม่เคยทำ ดาดาดา สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ สวัสดีฮะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนอยู่ด้วยกันก่อนนะ สวัสดีครับ อ้าวบาเทอร์ ขอลองหน่อยได้ไหมบาเทอร์อยู่ บาเทอร์มาแล้วใช่ไหมผมขอลองหน่อยนะผมขอลองหน่อยนะทุกคน Let me Max 4ไว้ชาบราเออร์ฮึบ ไอโย
ฮัลโหล
โอ้โหอ๋อมันมา
โอ้โห โอ้โห อันหนึ่งครับขออนุญาตนะฮะ นี่มันเปิดยังไงวะ
Invite to turn on camera เดี๋ยวชวนไปนะ
อันหนึ่งนะขออนุญาตนะทุก
อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้ว เฮ้ย expand ได้ไหม อ๋อ อ๋อ โอเค เคนทำอะไรเนี่ย
ใส่เสื้อครับทุกคน ใส่เสื้อเนี่ย
โอ้โห
เสื้อ ผมไม่ได้ใส่เสื้อ เลยไม่ได้ใส่เสื้อไงหนึ่งนะ หาเสื้อใส่
แล้วตะกี้ใครบอกว่า แล้วตะกี้ใครบอกว่า PK ไหม
ก็พีเคเนี่ยแหละก็ใส่เสื้อไง ทำใส่เสื้อกันมาหนึ่ง โอ้โหดูเปลูกโอ้โหแบบใจเย็นนับหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ อันนี้นะทุกคน ผมไม่พร้อมอ่ะ
เอาออกก่อนไหมงั้นนะ
เออออกพอหมายถึงว่าผมไม่พร้อมคือผมขอใส่เสื้อไปหนึ่งแล้วกัน
อ๋อ โอเค
ดูเฮียไปกัน โทษนะครับ
โอ้โหเลียวเลียวเลียวจัดช่วยกันเลือกเสื้อ ไอ้น้องคิดมา PK หรอน้องคิดว่า PK ผมก็แพ้สิ
ครับผม
โย
ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีทั้ง27คนนะฮะ
Hey yo, what's up guys? How's it go?
สวัสดีครับผม อันนี้ผมถือช่องของ ผมถือ account ของคาชาบาเทอร์นะทุกคน สวัสดีครับผมส
Hey, sup guys?
วัสดีครับโหหัว <laughs> หัวยังรู้นกเพิ่งคลอด <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
บางบอลสองเป็นยังไงบ้างครับ
บางบอน2ฮะอันนี้ผมอยู่บางบอน1
เอาบางบอลหนึ่งเหรอไม่ใช่บางบอลสองเหรอ อ้าวเหรอ คันนี้เข้าใจผิดมาตลอดเลยเด
ใช่ไหม โหช่วงนี้ โอ้โหเป็นการไลฟ์ แบบเฮ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันยิงเพิ่งรู้มันทำได้นะไม่รู้เนี่ยแบบจริงๆผมเล่น TikTok อ่ะโอ้โหถ้าใครดู TikTok Barter มันไม่ค่อยได้อัปเดตอ่ะพูดตรง แต่อย่างที่บอกพยายามอัปเดตแล้วทุกคนอาจจะมีแบบขึ้นมาหน่อยแต่เนี้ยแบบเพิ่งอยากจะมารู้เอ๊ะมันทำยังไง
อืม
พูดซะเป็นคนแก่เลย
วันหลังมานี่เด็กเคนมาไลฟ์ด้วยกันเด็อยากเล่นกีตาร์ให้แล้วเคนก็ค่อยร้อง
เฮ้ยมันทำผ่านนี้ได้เลยเหรอ
มันมาอยู่ด้วยกันจะดีกว่าทำผ่านนี้มันจะแบบเสียงมันจะแบบไม่ได้ real time ขนาดนั้นป่ะ
ไม่ได้ ช่วงนี้โหเห็นกระแส แหมช่วงนี้ผมติด TikTok เลยแบบติดจริงๆไอ้ดูช่องดูช่วงนี้ฟีดของผมมีแต่นักชาลีกับกามิน
กามิน
แบบช่วงนี้ไม่ได้เลย TikTok ผมมีแต่นี้จริงๆนะฮะก็เลยว่าโอ้โหวันนี้ขานเข้ามาดูเขายิงไม่ค่อยไม่ได้กดเข้ามาอย่างนี้นะก็เลยเข้ามาดูโอ้โห
<laughs> อืม
มันทำได้ขนาดนี้เลยทุกคนแหม สุดยอดสุดยอด นะฮะ ก็ สวัสดีทุกคนครับผม33คน โอ้วันนี้ปกติโอ้โหปกติเฮียไลฟ์เวลานี้ตลอดเลยฮะ
ใช่ครับส่วนใหญ่จะประมาณแบบ2 ทุ่มกว่า3 ทุ่ม3 ทุ่มครึ่ง อะไรประมาณนั้น
โอ้โห ดีดีครับดี กินอะไรยังครับเนี่ย
กินแล้วครับกินข้าวแล้วออกไป
อ่า
วันนี้ออกไปแถวแถวบ้านมาตรงครัวระเบียงสวน
ครัวระเบียงสวนท
รู้จักใช่ไหม
ี่ด้านซ้ายมีไอ้ที่ด้านซ้ายมีต้นกล้วยนะใช่ป่ะต้นกล้วยสูง
ด้าน ซ้าย เออมี
เออจำแม่นซะงั้น
มี
เอาไอ้เจ้าของไอ้หน้าร้านที่จะมีรถ Fortuner สีขาวจอดอยู่2คันนะที่จอดเข้าท้ายฮะ
เอ้ยมีคันเดียว
คันเดียวโอเค
วันนี้มาคันเดียววันนี้มาคันเดียว
เจ้าของชื่ออะไรนะ เฮียสงป่ะเฮียสงป่ะ
ตู ตูตูชื่อตู
ชื่อตู่
อืม
ชื่ออะไรนะ
ตู
ตัว
อืม
จำผิดที่หัวละล้านที่อ๋อถ้าพูดชื่อตู่จำได้เลยที่หัวละล้านเลยหัวละล้านป่ะ
โอ้ผมเต็มหัวเลย
พูดหัวละล้าน เอาผมกูงั้นกูจำผิดคนแล้วล่ะ คงไม่มีละไอ้ระเบียงเนี่ยกูคงไม่ได้ไปหรอก
<laughs>
นะฮะ
เฮ้ยฮูแคร์สวัสดีครับปลิวไหม ไม่ปลิวดิจะบ้าเหรอ
เฮ้ยคือมันเพิ่งรู้ว่าไอเนี้ยไลฟ์ TikTok มันมีกฎด้วยอะผมไม่รู้เลยนะ
ใช่
เรื่องนี้นะ
มีกฎมีกฎ
คือล่าสุดอะผมอะเดี๋ยวถ้าใครรู้อะโหเรื่องนี้ตลกมากเลย ถ้าใครจำได้ว่าเฮียจะมีช่องช่องหนึ่งซึ่งผมยึดแล้วล่ะตอนนี้ ช่องที่ลงเดี่ยวกระดุงอะ จำได้ปะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าผมยึดเป็นของเค้นคีดละ เดี๋ยวต่อไปผมจะลงแบบ ผมอาจจะแบบทำคลิปเกี่ยวกับน้องคีดออกมาเยอะขึ้นนะฮะช่วงนี้ก็มีลูกก็อวยลูกกันไปหน่อย
อืม ห้ามไลฟ์มีเด็กนะคะใช่ครับผม
ถูกไหมล่ะ
อ่ะได้ไปเลย
น้ำย้อนอ่ะ
ลำยอนเดี๋ยวไลฟ์กินผมก็เลยเนี่ยผมกินข้าวเวลานี้พอดีเลยทุกคนเดี๋ยวผมไลฟ์ไปด้วยแล้วกันนะขออนุญาต
โอเค
จริงเหรอมีกฎห้ามไลฟ์ห้ามมีเด็กด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ห้ามมีหมาด้วยได้ไหม เดี๋ยวดุงลูกพอแล้ว อ๋อเขามีห้ามเขามีกฎดูแบบห้ามมีเด็กเลยครับโหจบเลยอย่างนี้เด็ก่
ใช
ลูกผมอดเกิดเลยดิ
<laughs>
เราบอกว่าไลฟ์ห้ามมีเด็กอยู่ด้วย
แล้วจะคือผมห้ามมีรูปแบบเด็กขึ้นไปโผล่ในนี้เลยใช่ไหมทุกคน เนี่ยผมดู
เอาแบบนี้ได้ไหม
อย่างนี้ได้ไหมผมขอโทษนะอุ้ยมุมนี้มันไม่ได้ทุกคน
เอ๊
นะผมขอพิงก่อนพิงกล้องก่อน
50%
อย่างนี้ได้ไหม อย่างนี้ไม่ได้ใช่ป่ะได้ป่ะ
ได้เหรอมั้ง
ได้ป่ะ
ไม่มองเห็นเลย
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ เดี๋ยวผมดูรูป อ๋อก็บอกว่าอย่าเอาขึ้นจอ อ๋อได้เดี๋ยวต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วย
อืม
อ๋อ คือต้อง เพิ่งรู้นะแต่มันมีหลายอย่างนะเพราะเนี่ยผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่าผมอ่ะเคยลงรูปคีดเว้ยคือมันถ้าใครทันนะมันจะมีคลิปหนึ่งที่ผมลงไปเฮียแล้วผมมาถอดเสื้อเว้ยอารมณ์ว่าถอดเสื้อเล่นกับลูกก็คือแบบ
อืม โดนเหรอ
คือเรียวๆอ่ะเรียวๆเราถอดเสื้อเล่นลูกแล้วก็อัดคลิปลงอ่ะสรุปผมโดนแบน เพราะแบบประมาณว่าอนาจารมั้งผมก็แบบ
อืม
แบบก็ ไม่รู้เนาะเดี๋ยวต้องเรียนรู้กฎ
ต้องมีผู้ปกครอง
ใช่ต้องเรียนรู้มีกฎ
พรุ่งนี้ทำอะไรครับ
ไม่ถึงผมนะฮะ
ใช่ครับกูถามตัวเองมั้ง
หรือว่า ทำงาน ไว้พรุ่งนี้ผมพาคีดออกไปว่ายน้ำทุกคน
ว้าว
วันนี้คีดฝึกเริ่มว่ายน้ำละเหมือนเพิ่งเริ่มเรียนครับก็เลยว่าวันนี้ช่วงนี้ก็เลยพาไปเรียนว่ายน้ำก่อน
พรุ่งนี้ไป
ถ้าใคร
กี่โมงไปกี่โมง
พรุ่งนี้แหละครับ
พรุ่งนี้เรียนบ่ายสามน่าจะถึงสักบ่ายสองครึ่งถึงนู่นบ่ายสองครึ่ง
บ่ายสาม ตอนบ่ายสอง ใช่เรียนประมาณบ่าย
ที่ เดิมเนาะที่เดิมเนาะ
อีกที่หนึ่ง
อ๋อโอเคโอเค
อืม
พอเห็น เดินขึ้นเลยย้ายมาแช่ที่ตู้ข้าง
ม็อกบังม็อกบังครับทุกคนม็อกบัง
ไปนะ
ม็อกบัง
ไลฟ์กินกำลังฮิตเลย
นี่ม็อก บัง
หากคืนนี้
เฮ้ย
มีดาวอยู่ล้านดวง
เอาจริงอะ นั่นแน่
ฉันขอได้ไหมสักดวงหนึ่งช่วยฟัง
ช่วงนี้ เนี่ยช่วงนี้เพลงนี้กำลังมาเลยนะ
ฉันทีลา
รู้ว่าเพลงนี้กำลังมาเลยนะ
ไม่รู้
เป็นกระแส
ไม่รู้เลยครับ
ช่วงนี้เป็นกระแสนะเพลงนี้
โอเค
เนี่ยร้องมาเลยร้องมาเลยฟังอยู่ฟังอยู่
เพราะฉันเพิ่งบอกใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ใช่
เล่นไงอ่ะจำไม่ได้แล้ว เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่างไม่ใช่ละ อย่าพยายามเลย
ใช่ใช่
หมายถึงร้องอะใช่แต่ฉันน่ะเล่นไม่ใช่ละ
อ๋อ เฮ้ยโห คืออะไรนะ ไม่มีอะไร
รักไป
พยายามหาอยู่
และเขา ก็รับฟัง
เออเฮียเขาบอกปรับจอยเท่ากันได้เฮีย
ทำไงอะครับ
ไปที่เขตเฮีย
อยากรู้อยากรู้
ไป ปรับได้ไม่รู้เหมือนกันเห็นตะกี้เห็นมีพี่เมธาวีเขาพิมพ์มา
เห็นมันอ๋อแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมขออนุญาต ทำไงฟะ Wouldn't change the screen.